สวัสดีท่านครับ สวัสดีครับ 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 โอเคครับ ก็ ผม ชื่อเบลนะครับ ทุกท่านก็เรียกเรียกได้ตามสะดวกก็ประวัติก็พูดไปแล้วเมื่อกี้ก็ตามนั้นเลย เมื่อกี้แล้วนุชเกือบจะโดดเด่นแล้วครับแต่ยังอยู่ในอาการคลุมเครือ เราขออนุญาตให้เฉพาะคนที่เด่นจริงครับ ได้ยินปุ๊บใส่ได้เลยครับใช่ครับพี่ขออนุญาตมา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  ใช่ครับสำหรับคืนนี้ครับ ไม่ต้องสนใจว่า ระหว่างนั้นผมทำอะไรอยู่ ผมพูดอะไรอยู่ ถ้าได้ยินกรมทางหลวงเราก็สวนได้เลย มาแล้วมาแล้ว นี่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  เอ่อแล้วระหว่างการแข่งขันเราสามารถเรียกเพื่อนด้วยน้ำใจก็ได้ครับพี่ครับ ไม่ได้นะครับ อ่า คนที่อยู่เนี่ยรอบนี้เรานั่งปั๊บซ้ายมือเราถ้าเขามีอะไรบางอย่างที่ผมพูด เรายืนเลยครับเราได้ห้าร้อยลองดูครับ รอบนี้ถ้าซ้ายมือของเราครับ เป็นคนฮะเรายืนเลยครับเราได้ห้าร้อยครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ เอ่อ คนที่ไม่ยืนนี่สงสัยอะไรพี่ มันยังไงฮะต้องมองแบบใช่เปล่าวะใช่ ใช่ไหม รอบนี้ซ้อมซ้อมขอบคุณมากครับขอบคุณมากเชิญนั่งก่อน แปลว่า แน่นอนว่าโจทย์จริงนะครับ มันจะไม่ได้ทั้งห้องอย่างนี้หรอก มันจะเป็นแค่บางคนเท่านั้นเพราะห้าร้อยครับ อ่า ไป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  พวกนั้นดูครับ สุดยอดสุดยอดห้าร้อยห้าร้อยนี่ คือไอ้คนยกมือไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือคนที่ไม่ได้ยกพอเรายกปุ๊บเพื่อนแบบ โจทย์คือสีก็แปลว่าพูดคนละสี ถ้าโจทย์คือชื่อนกเราก็พูดคนละชื่อ สลับกันไปเรื่อยๆ จนกว่านกหวีดจะดัง จนกว่านกหวีดจะดังครับ ถ้านกหวีดดังปุ๊บ ใครพูดเป็นคนสุดท้ายก่อนนกหวีดดังคนนั้นชนะครับ อ่าสมมติเราพูดนกแก้ว แปลว่าเราชนะครับ โอเคไหมอีกฝั่งหนึ่งยังไม่ได้พูดคนนั้นแพ้ แค่นี้เองครับ ใครพูดปุ๊บนกหวีดดัง เอก่อนสลับกันพูดครับสลับกันพูด ผลไม้สีแดงไปครับ นกหวีดดังใครพูดใครพูดแล้วนกหวีดดัง คนนั้นชนะครับ ออกครับรอบนี้เอาจริงพร้อม โจทย์คือ ขอบคุณที่ตั้งใจฟังครับผมเสียง เงียบดีเหลือเกินโจทย์คือ ชื่อ ของ อะไรก็ได้ที่อยู่ใต้ดินเริ่มครับ เวลาเราไปเซเว่นมักจะซื้ออะไรครับไป เดี๋ยวครับซื้ออะไรบ้างซื้ออะไรบ้าง อ่า คือ อะไรก็ได้ครับที่ต้องเงยหน้ามองเริ่มครับ ยอดเยี่ยมผมขอถามคำเดียวเลยฮะในห้องนี้ยังเหลืออะไรให้พูดอีกไหม โอ้โหเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้ พี่พี่ใช่เจ็บขาแล้วครับไม่ใช่เลยครับมีตรงไหนว่างไหมครับ เดี๋ยวขออนุญาต เอ่อ ตอนนี้กลุ่มนี้เหลืออีก ขออนุญาตครับทุกท่าน เอ่อทุกท่านเข้าใจโจทย์ใช่ไหมฮะ ซ้อมซ้อม เราอะครับที่ที่ซ้อมอย่างนี้ครับ เพราะว่าเรื่องหน้าตา ข้างหลังสะกิดเลยครับพี่เป็นคนดันขึ้นไปนะเฮ้ย ของพี่ต้องมีสองร้อยนะ มาโจทย์ต่อไปเอาจริงกันนะครับโจทย์นี้เรียงจริงไม่หลอกนะนะเรียงตาม เรียงตาม ทันทีเลยฮะผมชอบครับผมชอบคือผมแม้ว่าผมจะเหมือนมองไม่เห็นเหมือนผมยิ้มแล้วตามันหยีแต่ผมชอบอาการทุกท่านแบบ เหมือนพร้อมจะไปตลอดเวลาเรียงตาม อายุน้อยไปหามากครับเสร็จก่อนนี้ก่อนครับไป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  เร็วครับเร็ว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  เสร็จแล้วเองเสร็จแล้วเอง แถวไหนเสร็จก่อนตรวจครับน้องๆตรวจแถวไหนเสร็จก่อนตรวจสอบ เดือนเกิดเดือนเกิด เสร็จแล้วเอเสร็จแล้วเอเสร็จแล้วเอ เออ ลืมนะจับก็พอแล้วโอเคทีนี้ครับตอนนี้ผมได้ทำการสุ่มด้วยโจทย์ก่อนหน้านี้หลากหลายโจทย์แล้วก็แบ่งพวกเราออกเป็นกลุ่มกิจกรรมทั้งหมดหกกลุ่มแปลว่าสี่คนนั้นคือตัวเกินครับเราออกไปแล้วครับพี่ขอโทษทีครับใช้คำไม่เหมาะสมเอาไปคนละห้าร้อยครับ นะครับตอนนี้เรามีกลุ่มด้วยกันทั้งหมดหกกลุ่มครับแน่นอนกลุ่มเบอร์หนึ่งคือแถวหลังสุดครับยกมือห้าเบอร์หนึ่งเบอร์สี่ เบอร์ห้า เบอร์หกครับโอเคมีหกกลุ่มด้วยกันโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวการนั่งเป็นแบบนี้ครับพี่ๆครับที่ผมไม่นั่งแบบนี้มันจะได้ไม่งงกลุ่มหนึ่งครับเราจะนั่งตรงห้าร้อยห้าร้อย กลุ่มไหนครับห้าร้อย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 ได้ยังครับยืนยืนห้าร้อยครับยืนห้าร้อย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  โอ้โหกลุ่มสามก็รวมเร็วมากไปครับ เอาเก้าอี้ไปด้วยเอาเก้าอี้ไปด้วย มาได้มามาใกล้ๆได้ห้ามโดนตัวนี่เลย พี่พี่ประสิทธิ์ครับ พี่พี่รู้จักคำว่าหมั่นไส้ไหมครับพี่ โอ้ป๋าประสิทธิ์โอ้โหป๋า ป๋าไม่โดนตัวไม่โดนตัวชวนได้แต่โดนตัวไม่ได้ ไปแล้ว เอ่อทุกท่านครับขออนุญาต โอเค โอเดี๋ยวครับพี่ ใจเย็นนะครับพี่ครับ ใจเย็นครับผมขออนุญาตตรวจเลือดพี่ก่อนได้ไหมครับ พี่น่าจะเคี้ยวอะไรมาผมว่าพร้อมแล้วเตรียมตัวระวัง อ่าชนะหนึ่งพันแพ้ห้าร้อย ระวัง รู้จักว่าพี่คือระหว่างแข่งขันมือหลุดเสียห้าร้อยครับ แต่เมื่อเมื่อแข่งจบเป็นรอบๆแล้วสมมตินะแบบเมื่อกี้เรียกเออเออพอจบรอบแล้วปล่อยมือได้พักมือได้แป๊บหนึ่งพอจะเริ่มแข่งผมจะบอกแล้วกลับมาใหม่เฮหนึ่งทีแค่นี้ง่ายมากลองดูครับ อ่าแบบนี้เออช่วยดูดูนิดหนึ่งพี่ผมชี้นี้ดีครับพี่ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ อะไรพี่อะไรยังยังยังห้าร้อย เนี่ยอันนี้จบรอบปล่อยมือได้จบรอบ มาเริ่มต่อไปจับมือเตรียมตัว ระวังเรียบร้อยครับห้าร้อย เพื่อน ห้าร้อย หนึ่งพันครับขอให้เหมือนหนึ่งพัน เดี๋ยวครับตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีสิบเก้าวิ หนึ่งนาทีสิบเก้าวิ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม เอาให้เหมือนเหลือ พันห้าแต่ว่าภาพนี้หลักการง่ายมากครับหลักการคือแขนต้องตรง แขนตรงนะหลักการคือแขนต้องตรงถ้าแขนตรงยังไงก็ทำง่ายพร้อมแล้วหกคน ไป โอ้โห มองเห็นไหมมองไม่เห็นเดี๋ยวปิดไฟให้ เหลืออีกห้าสิบวิห้าสิบวิ เล่นอะไรกัน เก้าแปดเจ็ด หกห้าเอา สองพัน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  สองพัน สองพัน เดี๋ยวผมไล่ให้ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้าย ได้ได้ครับโอ้โหสุดยอด ห้าร้อยจ้างเลยห้าร้อยจ้างจ้างเลยจ้างเลยห้าร้อยจ้างเลยห้าร้อย โอ้ยจ้างเลยห้าร้อย ให้ ให้ไปห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยโอเค แต่จะมีองค์ประกอบหลากหลายแต่ว่ามันมีอันเด่นๆอยู่อันหนึ่งมาภาพนี้ครับผมให้ สามพัน ต้องอาจจะต้องใช้จินตนาการนิดหนึ่งครับทีนี้แค่ด้วยความที่มันเป็นสถานที่แล้วเราเป็นคนแค่เรียงตัวเหมือนไม่พอครับจะต้องหาพงหา prop มาถือให้ใกล้เคียงด้วย เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วกลุ่มสามเริ่มยืนบนเก้าอี้นะครับ สามพันสามพัน อ่ะนี่ครับมาแล้วป๊าบป๊าบดูก่อนดูก่อนเออ เอ๊ะเอ๊ะดูดูไม่ธรรมดา ต้นเหมือนไหม อันนี้ห้าคนดูอัตราส่วนดีๆนะดูอัตราส่วนดีๆอันไหนสูงกว่าอันไหนเตี้ยกว่าดูดีๆ เดี๋ยวไปขโมยกล่องเข้ามาได้ยังไงน่ะ ใช้คนใช้คน ไม่ได้แบกเก้าอี้ วัดไม่เกี่ยววัดไม่เกี่ยวเอาแค่เสาอย่างเดียวพอ เอาเสาอย่างเดียว ถือและชูสุดแขนครับชูสุดแขนมือครับสุดแขนเลยพี่สุดแขนเลยพร้อมแล้วไปครับผมกองเชียร์เชียร์ได้เต็มที่ห้าพันห้าพันห้าพัน เร็ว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  ห้าพัน ห้าพัน ห้าพันห้าพันห้าพัน มาแล้วมาแล้ว สองสามสี่เลยฮะโอ้ เอาละ เอาละความกดดันมาแล้ว แปลว่าห้ากลุ่มหนึ่งชนะนะครับสองสามสี่ห้าพันนะ ขอโทษครับ อันนี้เลือกกันแล้วเหรอครับแล้ว เตรียมตัว เหมือนเดิมครับกองเชียร์ครับกองเชียร์ส่งเสียงมา เตรียมตัวระวัง ไป แล้วปาห่วงทิ้งเลยนะ พี่ขอบคุณมากห้าร้อยครับผมอ่าโอเคเราเราจะให้เอ่ออ่าใช่ใช่ใช่คนคนถือกระเป๋าตังค์เนี่ยผมแนะนำให้ย้ายมานั่งใกล้ๆน้องจะได้รับตังค์ง่ายๆเพราะน้องเราจะยืนระหว่างสองทีมอยู่แล้วเนี่ยแต่คนถือกระเป๋าตังค์มานั่งใกล้ๆน้องทางนี้ก็เหมือนกันอ๋อนี่อันนี้นี่มองไปโน่นไม่ไม่คล่องก็เป็นคนที่คอยบอกอ่ะเราเคลื่อนไหวไม่ถนัดแต่เราขยับแขนได้เราพูดได้เรามองเห็นเราก็คอยบอกเฮ้ยลงไปลงอีกนิดนึงอีกนิดอีกนิดถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายเป็นผู้กำกับ อะไรก็ได้ครับแต่ทั้งหมดมันคือการที่อยากจะช่วยให้ทีมชนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสำคัญการที่เรายอมรับว่าเราไม่ไหว แล้วออกไปเป็นคนอยู่ข้างๆมันอาจจะทำให้งานมันโฟล์ขึ้นมากกว่าที่ฝืนตัวเองแล้วเข้ามาทำผมว่าการประเมินตัวเองอันนี้สำคัญครับอะไรที่เราเก่งอยู่แล้วใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อทีมอะไรที่ยังไม่เก่งก็ไปเสริมไปเพิ่มได้ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวนี้โลกมันเป็นโลกออนไลน์แล้วครับเราไม่รู้อะไรเราพิมพ์ไม่กี่คำเราก็จะดู YouTube แล้วทำกันเองแล้ว เพราะฉะนั้นทุกอย่างเรียนรู้ได้หมดครับสมรรถนะเพิ่มได้ลดได้ตลอดการสื่อสารเมื่อกี้มีคนตอบใช่ไหมใครตอบนะครับข้อนี้ ใครใครตอบครับเยี่ยมยอดครับไม่มีอะไรครับแค่จะบอกว่าเยี่ยมยอดใช่ มีการได้เพิ่มใช่ไหมครับ การสื่อสารสำคัญครับ ทีนี้การสื่อสารเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาขมวดตอนท้ายทีมันมีอันหนึ่งที่น่าสนใจอันสุดท้าย สิ่งที่ผมพยายามเน้นที่สุดเป็นความเหนื่อยที่สนุกเป็นความเหนื่อยที่มันไม่เครียดเลยยินดีที่จะเหนื่อย ยินดีที่จะทำยินดีที่จะสู้ยินดีที่จะไปต่อลำบากแค่ไหนก็ก็ไปและที่สำคัญที่สุดเกมเมื่อกี้นะผมเห็นทีมที่แพ้ฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ปลอบใจตัวเองแต่ดี ผมว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นพลังบวกมันดีทั้งนั้นครับ มันดีกว่าการที่มานั่งว่ากันว่าทำไมอย่างนี้ทำไมอย่างนั้นแล้วสุดท้ายได้อะไร ไม่มีอะไรไม่มีการพัฒนาไม่มีความชอบมันเหนื่อยๆแล้วเวลาพักแล้วเขาอยากได้อะไร แต่แน่นอนงานเขาหนักมาก งานเขาหนักมากแต่เวลาพักเขาพักกันจริงจังมาก หมายความว่าสิ่งที่บริษัทนี้กำลังทำคือการสร้างบรรยากาศให้ให้มันน่าทำงาน ทำทำเต็มที่เหนื่อยเพื่อบริษัทเต็มที่แต่พอถึงเวลาที่ต้องพักบริษัทก็ให้พักได้แบบ เต็มข้อไปเลย สุดยอดจริงครับ ไม่ธรรมดา ด้านนู้นที่ไปแล้วนะครับ แต่เมื่อกี้ทางนี้ยังมาอยู่ดีเมื่อกี้มีใครเฮนะครับให้ไปด้วยครับให้ไปด้วยอุตส่าห์มาเป็นสองคนที่เหลือรอดทีนี้ เมื่อกี้ผมค้างเรื่องการสื่อสารไว้ผมมีคลิปให้ดูคลิปหนึ่งนะมีใครเล่นกีตาร์เป็นไหมครับขอโทษทีเล่นกีตาร์ เล่นกีตาร์เป็นไหมอ่าปกติกีตาร์เล่นกี่คนพี่เห็นหมีไหมครับ มองมองมาก็เห็นครับยิ้มนี่คืออะไร จิตอกุศลเนี่ย ครับเราจะได้ตุ๊กตาไปคนละหนึ่งตัวนะครับ ใครจะใครชอบก็เอาไปได้ใคร รู้ใช่ไหมครับว่าเราต้องนับเงินให้เสร็จภายในคืนนี้นะครับเราทราบทราบใช่ไหมครับอ่าเราเล่นหมีนิดหนึ่งเล่นหมี กลุ่มสี่เรียบร้อยเรียบร้อย กลุ่มห้าเรียบร้อย ห้าหมื่น ไปแล้วนั่งเลยครับนั่งเลยเอาไปแล้วหกหมื่น อ่า อ่า ยังอยู่ หกหมื่นห้า อ่ามีเท่าไหร่พี่ เจ็ดหมื่นสาม โอเคครับและสองชั่วโมงนี้คือการซ้อมนะครับขอบคุณครับ พี่เอกลักษณ์กลุ่มไหนฮะกลุ่มห้าเฮ้ยกลุ่มห้าเชิญครับรับน้องหมีไปเชิญครับไป เดี๋ยว น้องๆเดินเก็บกระเป๋าตังค์ได้เลย